สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่องพังมะนาวพายทองคำนะครับ วันนี้พี่มะนาวมาออนทัวร์เนาะ ออนทัวร์จากหมู่บ้าน ตอนนี้เงียบมากเลยนะ ดูแม่ควาญ เฮ้ย มะนาวลักหญ้านะ มะนาวลักหญ้าแล้ว เฮ้ย ไป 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 กินหญ้าเขา เออ เออ ใหญ่เลย กำใหญ่เลยพี่มะนาวนี่ แซ่บเนาะ เงียบมากเลยนะครับ ว่า มีแต่บ้าน ไปทางไหนเนาะ อุ้ย สงสัยสุดบ้านแล้วหรือเปล่า สุดบ้านแล้วหรือเปล่า ยังคงได้นะครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เงียบกริบเลย ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ สงสัยทางออกนอกบ้านครับ ทำไมมะนาวเงียบมากเลย ไม่มีเสียงเลย ทำไมเงียบอย่างนี้เนาะ โอ้โห กำลังเห็น โอ้ กำลังเห็นรถ มาแล้วเด้อ มาแล้วเด้อ ช้างมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เงียบมิดซีรี พี่มะนาวเดินอย่างเดียวเลย เดินอย่างเดียว เดินหาคน ไม่มีคน แม่ควาญขี่จักรยานไปแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ นัดนะครับ ครับ ให้โชคให้หมาน สุขภาพแข็งแรงครับคุณพ่อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พังมะนาวครับ